ก็ได้ แต่อายหากหอมผู้อื่น
อายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อายคนตำต้อยให้หักกับเจ้าบ่ยานความตาย
ปากหวานเป็นไห้น้องกะหักอายยอมตายน้ำเพ
อายหักเจ้าอีหลีลีลาวดีอายเว้าจากใจ
ยังนะบ่ชัดเว้าไหม เรวัดหักไผเว้าไม่เดียวนี้
สวัสดีครับ สวัสดีอีกหนึ่งท่านนะครับ สวัสดีอีกหนึ่งวันอีกหนึ่งโปรโมชั่นวันนี้กับโปรดีทีเด็ดความเหมือนที่แตกต่างที่อุบลราชธานีเรามาชมดอกลำโพง 18 Pro 18 นิ้วไว้ 4 นิ้วโค้งหล่อมาผสมผสานกันครับวันนี้จับประกบคู่กับตู้ BB 18 นิ้วในราคาอยู่ที่ 4,500 บาท กับโปรดีทีเด็ดความเหมือนที่แตกต่าง เรามาชมกันว่าคู่นี้ประกบคู่กันแล้วเป็นยังไงบ้างครับเอามาดูครับวันนี้นี่นะฮะวันนี้ เราใส่ในตู้ sub bass BV ตัวนี้ BV 18 นิ้วขอบเหล็กตะแกรงเหล็กนะครับ ตัวนี้สีระเบิดที่ สีระเบิดตัวนี้ครับนี่ฮะสีระเบิดตัวนี้ครับนี่ ครับตะแกรงฉีกครับตัวนี้ ใส่กับดอกลำโพงตัวนี้ครับนี่ดอกลำโพง ID 18 Pro รุ่นใหม่ล่าสุดของทางร้านนะครับไว้4นิ้วนี่ครับข้างหน้าก็นี่ประมาณนี้ครับนี่ครับไว้4นิ้ว นี่นะครับลำโพงคุณภาพ แต่ราคาบ้านๆนะตัวนี้นะฮะนี่ครับราคาอยู่ที่ถ้าดอกเปล่าก็ 1,950 บาทนะตัวนี้ ใส่ประกบกับคู่ sub bass BV นะครับตัวนี้พร้อมใช้งานราคาอยู่ที่ใบละนะครับ ราคาอยู่ที่ใบละ 4,500 บาท ไม้อัดแท้คุณภาพ AA นะครับความสูงวันนี้ความลึกก็นี่ครับ80นะครับตัวนี้ที่ลูกค้าสั่งจองมาเยอะๆนะครับความสูงความลึกต่างๆของตู้ขนาดที่เราได้อัปเดตไปให้ได้ชมกันนะครับวันนี้นี่ครับตู้พร้อมดอกราคาอยู่ที่ใบละ 4,500 บาทเดี๋ยวเรามาฟังเสียงครับมาฟังเสียงกันตัวนี้ sub bass BV ตู้เปล่าก็ 2,390 บาท ก็จะมีค่า Speakon เพิ่มอีกแถวแต่ลูกค้าสั่งเพิ่มได้อ่ะฟังเสียงกันนะครับวันนี้
เติมน้ำซะก่อนผู้สาวข้างรถแห่เติมน้ำซะก่อน มือแรกสิมีแห้งเต็มบ่ โซตายโซตายวันนี้ โซโซครับ ลีลาวดีน้องหลา
นี่แหละครับฟังเสียงแล้วเป็นยังไงบ้างตัวนี้บอกเลยว่า เสียงนี้บอกเลยว่ากระหึ่มครับกระหึ่มสุดๆครับวันนี้นะครับกับวันนี้กับโปรดีทีเด็ดวันนี้จับประกบคู่นี้ 4,500 บาทท่านใดที่กำลังหาตู้ซับลำโพงตัวนี้ก็ราคาก็อยู่ประมาณนี้ครับตัวนี้อ่ะมาดูใกล้ๆอีกหนึ่งรอบครับนี่ครับ18 นิ้ว 18 Pro ครับตัวนี้นี่นะครับ18 นิ้วรุ่น 18 Pro นี่นะฮะไว้ 4 นิ้วลำโพงโครงหล่อครับตัวนี้ราคาที่ใบดอกละ 1,950 บาท ตู้ซับเบสพร้อมดอก BV ราคาอยู่ที่ 4,500 บาท ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันกับเซตนี้จับประกบคู่กันแล้วราคาอยู่ประมาณนี้ 4,500 บาทลำโพงโครงหล่อตู้ซับเบส BV ไม้อัดแท้คุณภาพ สั่งจองได้ B นะครับท่านที่สนใจสอบถามกันที่ 0856313001 หรือว่าสอบถามได้ที่เพจร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีหรือว่าที่ Facebook อุบลมิวสิกซาวด์บ่าวไก่หรือว่าติดตามได้ที่ช่อง YouTube อุบลมิวสิกซาวด์สตูดิโอนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ครับผมที่ช่อง YouTube อุบลมิวสิกซาวด์สตูดิโอเดี๋ยวส่งท้ายด้วย ซับเบส BV ลำโพง 18 Pro ID ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อายคนตำต้อยได้หักกับเจ้าบ่ยานความตาย
ปากหวานเป็นไห้น้องกาอายยอมตายน้ำนี้
อายหักเจ้าอีหลีลีลาวดีอายเว้าจากใจ
ยังนะบ่ชัดเว้าไหม เรวัดหักไผเว้าไม่เดียวนี้
ตั้งใจฟังเนื้ออายหักผู้สาวชื่อลีลาวดี
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดีชื่อเรวตา